สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผมมื้อนี้นะครับก็พามาอยู่ที่บ่อไข่ลุยฟิชชิ่งครับ มื้อนี้เป็นการ ตกออกครับค่าขั้นสองร้อยห้าสิบบาททุนลงปลาไว้ สี่ร้อยโลครับผม มื้อนี้นะครับก็ มื้อนี้เราจับสลากได้อีกฝั่งหนึงครับผม แต่ว่าคนส่วนหลายอยู่ฝั่งทางพุ่นละ เนียนเบิดเลยฝั่งทางพุ่น ฝั่งทางนี้ยังโล่งอยู่ครับก็เป็นของทีมงานนี่แหละครับเดี๋ยว น้าแม่นกำลังมา ครับผมเดี๋ยวถาเบิ่ง ถาติดตามกันครับว่า สิได้ปลาบ่ครับมื้อนี้เพราะว่าปกติปลามันสิเข้าฝั่งทางพุ่นครับผม หมอกต้นพร้าวต้นเก่าก็อยู่พุ่นแล้วครับ อ่ะบ่เป็นหยังครับตามกติกาเราจับได้หม้องใดเราก็ซีดหม้องนั้นนะครับ ถ้าบ่ได้มื้อนี้ก็วันมื้อหน้าจั่งมาแก้มือวันธรรมดา <laughs> เนาะ ถ้าบ่ได้มื้อนี้มื้อหน้ามาแก้มือวันธรรมดา
เตรียมมือมื้ออื่นก็ได้
เออแก้มือมื้ออื่นก็ได้
งานบ่เฮ็ดบ่
เออตายแล้วหลังคาบ้านบ่แล้ว
ฝนตกก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะติ
<laughs> เออ แต่บ่าวตูมยังบ่ไปเฮ็ดงานเนาะมึงโลดมื้อนี้
ไปมื้ออื่นแหม บ่ห่างนี่หยังเปิดเบิ่งแม่นตัว
เบิ่งหัวเชื้อกูดู หัวเชื้อดีคือหยังนี่นี่ทางนี้ไหม
ใส่ถังไหม นี่สิอยากเบ็ดบ่แล้ว โอ้
ใส่เอาออกมาโชว์ด้วย
เราเข้า
เออ เดี๋ยวหาเบิ่งกันครับ ว่าสิได้ปลาหรือบ่ได้ปลาครับมื้อนี้ถ้ามื้อคืนฝนตกอีกต่างหาก แต่มื้อนี้ฟ้าปิด ฟ้าปิดน่าสิยากอยู่ครับแต่ว่าน่าจะเปิดอยู่บางช่วงละตอนนี้เวลา หก ตีห้าตีห้าแล้วห้าสิบประมาณห้าสิบครับ อ่ะเดี๋ยวทาเบิ่งกันครับผม มาครับบาทนี้ มาเบิ่ง ลงเบ็ดแล้วครับ แต่ว่า ปลาเอาเอาหลายเติบแล้วแต่ว่า นั่นนะโอ้อัดก่อนหมู่เลยถ่ายคลิปนี่ หามรุดนะครับ ยิง
จุดเรียน
จับตัวโรงเรียน <laughs> จับตัว
เอียงเลย
โอ้เดี๋ยวใส่ปลาครับผม นี่ โอ้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้
เอกจังไดหลุด
เอ้าเดี๋ยวจะบอกเขาเจ้าว่ารุดตัวเนาะ
โอ้
หัวตะไทยเขาเจ้าหัวตะลูนำเด้
โอ้หลุดเฟรมหลุดเฟรม
เอาเตี๋ย นี่ โอ้โหนะครับผมโอ้โหมันๆครับ ถ้าเรา ตัวรุดน้ำนี่เราได้หลายแล้วเตรียมกระสั่งแล้ว ลองมึงจากไม่ดูบ่าวบัด อ่านได้แล้วครับ โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมา
อีกแล้วครับน้าแม่นครับ โอ้โหมื้อนี้ มื้อนี้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้
วันเลย
เด้อควรเด้อกันวะ
เป็นละเอียดได้มั้ยเนี่ยแล้วเป็นตัวโกงฮะ
เออ <laughs> โอ้เป็นน้ำได้หัวเสือเก้าเก้าสี่ศูนย์นี่แหละ
น้ำมันมันนะครับตะกอนหมู
บ่เอาบ่มันจ้ะ เสียเสีย มันสิปักมือจะเฝ้าดิ้น
โอ้ยตุ่มตุ่มถือกล้องกันเนี่ย ถ่ายอยู่ด้วยนะถ่ายอยู่
เนาะ <laughs>
โอ้เต็มปากเต็มปาก
อ๋อตัวตัวนี้
เต็มปากเต็มปาก
นี่นะ
บ่ว่างครับ
มีมีครับ ไอ้ครับเฮ้ยมึงถ่ายกล้องได้ปะ
มาครับมา
<laughs> ข้าเลี้ยวเดือทุนในของเนี่ย
ได้กล่องหยอกซื้อๆดอก
ตกน้ำ
หยุดเลยหยุดวิดีโอเลย
เอาอีกแล้วครับน้าแม่นพระเอกมือนี่ หาอีกแล้ว โอ้ ธรรมดาว่าธรรมดา โอ้โห ปลาโบปลาโบ
ตามท้ายคลิป
ง่ายโอ้ เข้าตาเด้อ
ก็ตามมาจอง
นี่ป้าถูตกป่ะ
เนี่ยหาเทียบบวกสิบแปดว่าไร
เบย นี่ครับ ฟ้าปิดแล้วครับตอนนี้
ยังเลยครับหัวเสือครับ
โอ้เฮ็ดน้ำเอาไว้แล้วปวดเอว
เดี๋ยวน้องฮาลีตาไปหา
<laughs> โอ้ว่าสิซูมมาเห็นทุนมันอยู่ไกลโพด ลิ้นไก่ครับลิ้นไก่บาบัดโอ้ปลาลิ้นโอ้อาดแล้วครับ น้อง โอ้หลังจากเงียบมาโดน เฮ้ยมึงปลาด้วย โอ้โห นี่เมียอ้อยตัวนี้ นี่ครับผม มันมันเลยมันมันเลย โอ้ถ่วงใครยังลองเลยปะ
เนียนดีเลย
อืม
เนียนทุกตัว
อืมแต่แห้งใหญ่มันจอยอยู่ <laughs> ซับบ่เป็นยังวะ ซับยังบาดนี่โอ้บ่ไหวปวดเอวร่องซับแล้วเมื่อกี้นี่ ย่านปะทะกันกับบักตูมจักจักไม่อีดอกมึงส่งนี่ นี่ครับปลาที่ได้ อืมอืม <laughs> ซับใส่ขนาดเลยเดี๋ยวนี้ ลาดอีกแล้วครับผมโอ้ยโพดอีเลีย เบิ่งแอคชั่นขั้นครับผม อุ่นเลียว ซึ่งหน่อยก็หลุด
ฝากเสียเจ็ด
เที่ยงไง
โอ้ ทางไหนละ
มาหาหาตูมเลยเดี๋ยวนี้
ขั้นครับผม ปลาอะไรปลาอะไร
อ๋อของผม
มันเป็นยังมันอยู่เทิงอยู่ ยังมาผีรถ โอ้เดี๋ยวเด้อ อ๋อ อ่อนอวยอีหลีวะ
กวนนี่ไหม
ตัวเองหน่อย
เอาของซ้ายตูมด้วย ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทั้งไงล่ะ
ท่านเห็นอยู่
ดิ ไปไปเลยว่าเป็นยัง กวนบัดแล้ว เออตาแค่นั้นเลย <laughs>
ปวดแท้
ไปแล้วคุณ ยันมึงยันมึงได้ตัก
เรียกว่าขึ้น
อืม ดึงอยังให้มันได้จากสิบนาทีเด้อ เดี๋ยวตูมไปเล่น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 เร็วเร็วมินมินเร็ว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 
โอ้ รุดรุดรุดแทงติดเมียนยุ่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วแล้วแล้ว
ทางพี่ทางพี่เร็ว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  เออ โอ้ย
เดี๋ยวมันมันมันค่าอยู่แต่มาอยู่กับกัน กับมันมันสามตัว
โอ้ ก็ได้เป็นพระเอกทว่ามือนี้วะอัดอยู่ผู้เดียวเว้ยในคลิป
เหยียบหลอด
โอ้โหปลาจีนครับผมเด่นคล้องนอกครับมือนี้
อหมวย
ถอยกล่องอยู่ไกล อะมวยอะมวย ยืนออกมาทางไหน ก็มี โอ้โห ไปครับผมมันมันครับ ฮะ บ่ อาตาถ่ายคลิปอยู่เนาะ โอ้ย อืมตาดื้ออัดแล้วครับบาทนี่ ไปครับผู้ส่งของยากค่ะ โอ้สบายหน่อยโอ้ยีสก โอ้โทรศัพท์ท่านแดงเดี๋ยววะ
เหยื่อเราดี หัวเสือดี
<laughs> ซับเอาเทียๆนี่แหล้วที ปลาเพื่อนเขาดีๆเลยบ่เขาเลย <laughs> มาครับสรุปยอดครับผมบาทนี้
บ่โง่สิมาออกมาอีกมัน
สรุปยอดสรุปยอดมาเบิ่งกัน ของผมกับบ่าวบาสครับผม กับตะเวนครับมื้อนี้ฮ้อน เออเออเออ นี่ครับ <laughs> โอ้ปลา โบโบงนั่นเลย สิบเอ็ดตัวป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายภาพนิ่งก่อน หาเบิ่งของบ่าวตูมก่อน
อิหยัง
เอามาทำไม ของน้ำเมียนน้ำเมียนท่านได้กลับครับของตาดื้อก็ท่านได้กลับ
นี่ก็น่าเบิ่งไงก็
บ่เดี๋ยวสิถือจม
บ่มีว่า
<laughs>
เมื่อน้ำปนกันมันน่ะ
สินอนแล้วนี่ติ นี่บ่าวตูมสี่แต้มครับผม ปลากินยากคักมื้อนี้ น้ำเมียนได้ตัวหาบ่ น้ำเมียนได้หากับปลาจีนตัวหนึง ครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ